วันนี้มาสรุปกันดีกว่าว่าไลฟ์เนี้ย วันนี้ผมชวนคุยเรื่องเกี่ยวกับแนวทางการลงทุนเนาะผมก็ตั้งชื่อหัวข้อประมาณว่าไม่อยากให้มันแบบดูดึงดูดมากแต่ว่าหัวข้อวันนี้ตั้งขึ้นมาจากเรื่องราวในคริปโตช่วงนี้ที่แม้ว่ามันจะเป็นช่วงเวลาที่ตลาดมันจะค่อนข้างซบเซาอะไรประมาณนี้กาวหมดกาวหมดแล้วก็ซึมๆอ่ะจะขึ้นก็ไม่ขึ้นจะลงก็ลงไม่แบบลงหนักๆอะไรเงี้ยก็หลายคนก็จับตาเรื่องของคริปโตกันเนาะแต่ว่าเรื่องของเรื่องคือความเคลื่อนไหวในเชิงของ
อืม
นักลงทุนรายใหญ่เองหรือว่า hedge fund ก็คือ Ray Dalio ก็เพิ่งออกมาพูดนะแต่ว่านักลงทุนทางเอกชนเนี่ยหลายคนก็ มีทิศทางที่อยากจะศึกษาคริปโตอ่ะเรียกว่ารายใหญ่ FOMO ทุกอย่างก็ยังเป็นอย่างนั้นอยู่ก็คือมีทิศทางว่าจะมา ก็มันเป็นเทรนด์ของอนาคตจริงๆอะเนาะแต่ว่ามันก็ยังไม่ได้มีอีเวนต์อะไรที่ทำให้ เกิดใหญ่ๆอะแบบหลายๆครั้งที่มันมีความเคลื่อนไหวของราคาใหญ่นะครับก็เลยชวนคุยเรื่องราว ที่ Ray Dalio พูดวันนี้ ว่า เหมือน Bitcoin อ่ะ มันเป็นเหมือน ทองคำของวัยรุ่น ก็คือของคนรุ่นใหม่อารมณ์ประมาณนี้เพราะว่าคนรุ่นใหม่ก็ดูมีทิศทางที่จะซื้อ
อืม
Bitcoin มันในมุมเดียวกับทองคำมากขึ้นอารมณ์ประมาณนี้แล้วก็CNBC ก็ มีผลสำรวจออกมาว่า 80 กว่าเปอร์เซ็นต์ของเศรษฐียุค Millennial ก็ถือ Bitcoin ถือคริปโตซะส่วนใหญ่ก็เลยมาชวนคุยว่า ไอ้ แนวโน้มพวกเนี้ยหลายๆคนก็จะบอกอยู่แล้วว่าเรื่องของเทคโนโลยีเรื่องของ สิ่งใหม่ที่มันมาที่ไฮๆกันในบางช่วงเวลาอาจจะกินเวลาสักปี2ปีเนี่ยที่ทุกคนกำลังตื่นเต้นกันนะสุดท้ายแล้วอ่ะมันก็จะสะท้อนมูลค่ากลับมาดีซึ่งสะท้อนมูลค่ากลับมาในที่นี้ก็คือเขาจะสื่อว่าฟองสบู่มันจะแตกอ่ะอันนี้ก็คือเหมือนไมเคิลเบอรี่ก็จะพูดออกมานะว่าแบบมันก็มีความผันผวนเป็นตลาดเก็งกำไรสูงนะครับก็เลย แต่เรย์พูดแบบเนี้ยเหมือนเขากำลังจะสื่อว่าเฮ้ยมันมีบางอย่างนะมันมีบางอย่างที่พื้นฐานกำลังจะเปลี่ยน แปลว่าแนวทางการลงทุนอ่ะมันกำลังจะเปลี่ยนไปจริงๆหรือเปล่าคือหมายถึงว่าสินทรัพย์ด้านดิจิทัลอ่ะคุณจะมองแบบเหมือนเดิม ไม่ได้คือหมายถึงว่ามองเหมือนเดิมว่าอ่ะสุดท้ายถ้าหมดตรงนี้ไปเดี๋ยวก็กลับไปเหมือนเดิม หรือจริงๆแล้วทุกอย่างมันกำลังจะเปลี่ยน แล้วมุมมองการลงทุนที่ นอกจากเรื่องของ Bitcoin แล้วอ่ะมันจะไปปลดล็อกเกี่ยวกับเรื่องของ community เนาะการลงทุนในชุมชนต่างๆในอุดมการณ์ต่างๆอ่ะซึ่งเราจะบอกมาตลอดว่าบางอย่างอ่ะมันยังไม่ได้ทำกำไรเลยนะไหนละกำไรไหนละเงิน แต่ถ้าบอกว่ามันมีคุณค่าไหมมันพอจะมีความเข้าใจแหละเรื่องของ branding เรื่องของอะไรประมาณเนี้ย แต่มันใช่แนวคิดในการลงทุนแบบใหม่จริงๆเหรอมันจะยืนอยู่ได้ยั่งยืนหรือเปล่าอันนี้ก็คือเป็นคำถามของวันนี้ซึ่งพี่คิมก็เลยให้มุมมาว่า จริงๆแล้วก่อนหน้านี้มันก็พิสูจมาแบบนั้นแหละว่า การลงทุนอะสุดท้ายแล้วอะถ้าอะไรจะยั่งยืนมันก็หายากในแง่ของคำว่ายั่งยืนนะมันแล้วแต่ cycle ก็เลยพูดถึงมุมมองของเรย์ก่อนคือเรย์เขามอง cycle เป็น cycle ใหญ่แล้ว cycle ย่อยย่อยย่อยลงมาอีกทีเขาเลยพูดถึงทองคำบ่อยเพราะว่าทองคำคือสิ่งหนึ่งที่ผ่าน cycle ใหญ่ไปได้ก็คือ cycle ของ ประเทศละกันก็คือการเปลี่ยนแปลงของประเทศการเปลี่ยนแปลงของอาณาจักรอะบางทีก็มีบางอย่างที่ รุ่งเรืองแล้วก็หายไปอะไรเงี้ยแต่สิ่งที่ cross มูลค่าข้ามมาได้อะมันก็คือทองคำ แต่ถ้าเป็นอะไรที่ย่อยลงมาอีกอะมันจะมองเห็นถึงแนวโน้มของธุรกิจเนาะอย่างที่เราบอกว่าเศรษฐกิจมี cycle ช่วงที่แบบซบเซาฟื้นตัวแล้วก็ช่วงที่เฟื่องฟูสูงสุดก็จะมีหุ้นใน sector นั้น sector นี้สินทรัพย์กลุ่มนั้นกลุ่มนี้ได้ประโยชน์อารมณ์ประมาณเนี้ย แต่ว่าสุดท้ายแล้วอ่ะคนที่จะชนะใน cycle ย่อยๆเหล่านี้ ส่วนใหญ่จะเป็นกลุ่มของ VI ก็คือคนที่มองถึง บริษัทที่ทำกำไรได้อย่างต่อเนื่องทำให้ VI เขาก็จะ perform ได้ตลอดนะครับ แต่คนที่ ลงทุนในคุณค่าแบบด้านอื่นๆอ่ะมักจะยืนไม่ได้ยาวๆนะครับ ทำให้ก็เลยมาชวนคุยตรงนี้ว่าคริปโตมันปลดล็อกตรงนี้จริงๆหรือเปล่าเพราะว่าหลายๆครั้งอ่ะเราถือแต่ละเหรียญอ่ะเราใช้ความเชื่อนะเราใช้ในมุมที่ว่าเรายังไม่ได้ โอเค ยังไม่ได้เห็นกำไรขนาดนั้นเราไม่รู้เหมือนกันว่าจะเกิดกำไรไหมแต่ว่าบางทีอ่ะเราลงทุนในแง่ของคุณค่า แบบพูดไงดีอ่ะเหมือนคุณค่าของศาสนานะครับก็เลยมาเชิญชวนมุมมองแบบเนี้ยซึ่งส่วนหนึ่งที่แคร็กมันจะมี2ประเด็น ประเด็นแรกก็คือพี่คิมอธิบายว่า บางทีอ่ะมุมมองการลงทุนอ่ะบางทีไอ้ตัวแก่นอ่ะยังคิดเหมือนเดิมได้ แก่นมันอาจจะแบบคิดค้นกันมานานแล้วแหละแก่นมันอาจจะเป็นเหมือนเดิมเสมอคือ cycle จะเหมือนเดิมแต่ต่อให้ cycle เหมือนเดิมสิ่งที่ไม่เหมือนเดิมคือ โครงสร้างพื้นฐานของแต่ละอย่าง ยุคที่ไม่มีไฟฟ้าก็ลงทุนแบบหนึ่งแต่พอมีไฟฟ้าแล้วอ่ะ มันก็ต้องเลือกอุตสาหกรรมอีกแบบหนึ่ง ไฟฟ้าก็คือโครงสร้างพื้นฐานแบบหนึ่ง อินเทอร์เน็ตมาก็เป็นโครงสร้างพื้นฐานแบบหนึ่งพออินเทอร์เน็ตปุ๊บวิธีการลงทุนก็จะเปลี่ยนไป พอคริปโตก็เชิญชวนมองว่าคริปโตมันเป็นโครงสร้างพื้นฐานอย่างหนึ่งที่ ทำให้เงินอ่ะมันดิจิทัลได้จริงๆก็คือมันเป็น แล้วมันดันเกิดสกุลเงินที่มันเหมือนเป็นทองคำที่มันดันมีการส่งข้ามมูลค่าที่แบบไร้ตัวตนตรงนี้ได้เนาะพอมันมี network แล้วอ่ะมันเลยทำให้ พฤติกรรมของคนในอนาคตเปลี่ยนไปพฤติกรรมในที่นี้ก็คือ เวลาที่จะทำอะไรก็ตามอ่ะไม่ว่าคุณจะใช้เครื่องมือไหนแต่ว่า โดยพื้นฐานแล้วอ่ะ จริงๆตอนมันยังไม่เกิดในคริปโตเนาะยังไม่เห็นได้เห็นภาพชัดมากถ้าจะพูดโดยทั่วไปแต่ว่า อย่างยกตัวอย่างอินเทอร์เน็ตอย่างเงี้ยวันนี้เราก็มานัดกันเจอกันในไลฟ์ ที่ ทุกๆวันอาทิตย์เวลา 3 ทุ่มเราก็จะเจอกันไลฟ์ Crypto Talk อยู่แล้วแต่พฤติกรรมก็คือแต่ก่อนอ่ะ ตั้งยังไม่ตอนที่ไม่มีอินเทอร์เน็ตหรืออินเทอร์เน็ตแบบยังไม่เกิดแบบ YouTube ขึ้นมาพฤติกรรมเวลาเนี้ยของคุณอ่ะคือคุณดูทีวีอยู่ แต่ว่าตอนนี้คือคุณมาดู ไลฟ์มาเนาะซึ่งสุดท้ายแล้วอ่ะคุณก็กำลัง spend เวลาหรือว่า ใช้คือคุณดูเพราะคุณได้เราได้ให้คุณค่าอะไรบางอย่างอ่ะก็วิธีการหาคุณค่าการใช้ชีวิตการเติมเต็มอะไรเงี้ย พฤติกรรมของคนอ่ะอาจจะมี cycle เหมือนเดิมแต่ว่าสิ่งที่อยู่รอบตัวมันไม่เหมือนเดิมเพราะโครงสร้างพื้นฐานมันเปลี่ยนไปเนาะนั่นแหละก็เลยเชิญชวนมาว่าหนึ่งแหละโครงสร้างพื้นฐานมันเปลี่ยนไปแล้ว บางที แนวคิดการลงทุนแบบเดิมใช้ได้แต่ว่าต้องเอาเครื่องมือใหม่ไปประกอบด้วยอันนี้คือในมุมที่เรพูดถึง Bitcoin เนาะว่ามันมี potential เหมือนกันที่มันจะทำหน้าที่แบบทองคำได้แต่เขายังมองว่าทองคำก็ทำหน้าที่ได้ดีแล้วก็เป็น blue chip ในกลุ่มนี้นะครับแต่อันที่สองที่เป็นเรื่องของคริปโตอาจจะเป็นประเด็นใหญ่หน่อยก็คือเรื่องของ การลงทุนด้วยความเชื่อด้วยอุดมการณ์พวกนี้ มันจะสะท้อนมูลค่ามาได้จริงๆเหรอมันจะประสบความสำเร็จจริงๆเหรอพี่คิมก็เลยยกเคสของ Bitcoin ว่า จริงๆก่อนหน้านี้มันมีการเคลื่อนไหวเพื่อรวมตัวกันของชุมชนเพื่อผลักดันอุดมการณ์มานานแล้วแต่ Bitcoin เป็นอันหนึ่งที่ชัดเจนว่า คน Bitcoin เองอ่ะอยากจะให้อุดมการณ์นี้มันเกิดขึ้นอยากจะให้มันมี เทคโนโลยีมันโอเคแล้วแหละคือ Bitcoin Satoshi จะไม่รู้เขาเป็นใครแต่ว่าเขาคิดมาว่าBitcoin มันมีความแบบ decentralized มากพอไม่มีใครควบคุมเงินตรงนี้ได้แต่แต่ละคนที่เข้ามาใน Bitcoin อ่ะที่เป็นแบบคน Bitcoin อาจจะเรียกยังไง Bitcoin Maximalist เหรอหรือว่า คนนี้มองเห็น potential นี้ของ Bitcoin เข้ามาใน Bitcoin อ่ะไม่ได้ซื้อเพื่อจะเตรียมจะขายแต่เขาเห็นคุณค่าบางอย่างว่าเขาไม่รู้แหละว่ามันจะราคาเท่าไหร่แต่ว่าเขาอยากจะผลักดันให้เงินตรงนี้มันเกิดให้ความคิดนี้มันเกิดขึ้นมาจริงๆแบบว่า แล้วนั่นแหละพอขยาย network ต่อไปเรื่อยๆอ่ะเดี๋ยว Bitcoin มันจะมีคุณค่าของมันขึ้นมาเองอารมณ์ประมาณเนี้ยซึ่งคำถามก็คือนี่แหละ มันคือสิ่งที่ไม่เคยเกิดขึ้นและกันว่าเราไม่เคยใช้มุมมองการลงทุนแบบนี้ได้เพราะว่าส่วนใหญ่แล้วเราก็จะบอกว่าอ้าว มันก็เหมือนเป็นการปั่นหุ้นปะ คือมันก็จะได้ประมาณนึงไงแต่ว่ามันก็ยืนระยะไม่ได้แต่มันกลับกันก็คือหลายๆครั้งการผลักดันอุดมการณ์พวกนี้มันทำให้กลายเป็นโครงสร้างพื้นฐานใหม่คือพฤติกรรมของคนทั้งโลกเปลี่ยนไปด้วย เพราะว่ามันเป็นนอมที่แบบเขามีความเชื่อบางอย่างที่จะผลักดันอะไรดีๆขึ้นในอนาคตนะครับ ก็ ที่เหลือมันจะดู abstract มากเลยอ่ะ <laughs> ก็มันจะสรุปได้ประมาณนี้ก็คืออันหนึ่งแล้วก็คือแนวทางการลงทุนเปลี่ยนไปไหม core เดิมยังอยู่ core เดิมยังอยู่คือแต่แค่โครงสร้างมันเปลี่ยนแต่อันที่สองก็คือโครงสร้างที่เปลี่ยนปลดล็อก เรื่องบางเรื่องที่เราไม่เคยใช้แนวคิดนี้ในการลงทุนได้ ก็คือเรื่องของ ความเชื่ออุดมการณ์แต่ทีนี้ความเชื่ออุดมการณ์โอเคต่ออีกนิดนึงก็คือถ้าคุณจะใช้มุมมองในการความสามารถในการหาเงินน่ะ มันชัดเจนมากขึ้นคือถ้าเป็นสมัยก่อนน่ะความสามารถในการหาเงินน่ะ มันเหมือนแบบว่าโครงสร้างบริษัทที่ต้องทำกำไรไงแต่ตอนหลังอ่ะพอมันเป็นเทคโนโลยีอ่ะ กลายเป็นว่าคนที่มีเทคโนโลยีอ่ะต่อให้เขายังทำเงินไม่ได้อ่ะแต่ความสามารถในการหาเงินเขาก็คือความสามารถในการหาเงินจาก VC ความสามารถในการหาเงินจากใครสักคนที่จะเห็นค่าในเขา เพราะนี่แหละคือ norm ที่เปลี่ยนไปในตอนหลังแต่ก่อนมันจำกัดอยู่ที่ VC ไงแต่พอมันมีคริปโตตรงนี้ปุ๊บอ่ะ มัน worldwide มากขึ้นตรงที่ว่า มุมไหนก็ได้ของโลกที่มีความเชื่อว่าอยากให้โปรเจกต์นี้เสร็จอ่ะคุณเข้ามาร่วมกับเราสิ มันกลายเป็นว่าบันไดอุดมการณ์เนี้ยได้ง่ายขึ้นคือเข้ามาร่วมไม่พอคือไม่ใช่แบบเข้ามาให้ตังค์อ่ะสนับสนุนแต่กลายเป็นว่า คุณมาช่วยกันเพื่อผลักดันสิ่งนี้ให้เกิดขึ้นแล้วเหรียญนั้นๆอ่ะมันจะ represent คุณค่าของชุมชนนั้นขึ้นมาแทนมันก็เลยเป็นการปลดล็อกการลงทุนในอีกแบบนึง นะครับผม